นมัสการค่ะปู่
วันใช่ก็ให้ไปแล้วก็เบิ่งเอา วันต้องให้ก็ตัวเก่าก็อยู่หั่นแหละ
จ้ะ เลขวิ่งเลขรูดเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนเนาะค่ะ ปู่เว้าอันเก่าแหน่จักหน่อยก่อน ผู้ใดบางคนเพิ่นอาจสิลืมเนาะค่ะ ปู่ งวดที่แล้วเนาะ เลขปู่เข้า
ซึ่งบนก็ 0 กับ 9 แหละ
จ้ะ นี่ค่ะ
หนึ่งล่าง หนึ่งล่างก็ 4 กับ 5 เน้นไว้ให้แล้วจ้ะ
หมายถึงเลขวิ่งเลขรูดงวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ เข้า 5 บนดิ ให้บนก็มา 5 บน ให้ล่าง 3 ก็มา 3 ล่าง 63 ตรงๆ เนาะค่ะ งวดที่แล้ว เกือบแตกบนแตกล่าง เกือบแตกสามตัว 168 เนาะ ขาดคันแม่น 568 นี่เข้าสามตัวเลยเนาะค่ะ ปู่เนาะ
ได้ยังวะ
เนาะ 86 นี่มาอยู่นี่ พี่ ละเลขหลัก เลขมันอยู่ในอันวนเวียนอยู่หม่องนี้ไหม เลขปู่ งวดที่แล้วเนาะ 63 มาล่างเนาะจ้ะ
ไกลแล้ว
บาดนี้ต่องวด รัฐบาลไทยปู่ให้มาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ อันนี้ลงไปแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่ต่องวด กะบัดนี้ปู่สิมาย้ำจังใดค่ะ ปู่เน้นแบบใดค่ะ
สามตัวให้ไปมันหกหางแม่นบ่อยู่หั่นน่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจ้ะ เจ็ดหาง
ว่าก็สิเน้นให้แต่สองหาง
จ้ะ
บ่ได้สองโตก็
เอา
เลขสองโตสุดใหญ่มันก็ 12 หางแม่นล่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บนมี 7 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล่างมี 5 จ้ะปู่
มันมี 12 หางแล้วทั้งหมด บ่ได้ให้หมดว่าหั่นน่ะ
จ้ะ
อันนี้สิมาเน้นให้บน เลขสามตัวก็สิเน้นให้สองหาง
เอาแคนๆ เลยบ่ค่ะปู่ บาดนี้ ตัวใดจ้ะปู่
อัน 760 นั่น เอามาตัวกลับ 706
760 เอาให้เป็นตัวกลับ 706 สละ สละ
เก้า
960 970
960 นั่นเอาเป็น 9 เพิ่มให้ตัวหนึ่ง 990
เป็นอีก 990 บ่จ้ะปู่
สองคู่เท่านี้แหละ
หมายถึงว่าสามตัวบ่ค่ะปู่ 990 บ่
นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ เพิ่มมี 990 ละอีหยังอีกค่ะปู่
เท่านั้นแหละ สองหางเท่านั้นแหละ
เอ้ย หางเดียวนึงนี่หลัง 990
706 เลย
อ๋อ สามตัวมีเพิ่มเนาะค่ะ มี 706 แล้วก็
นั่นน่ะ
990 บ่ค่ะปู่
โค้งสุดท้าย
จ้ะ สุดท้าย โค้งสุดท้าย สองตัวเลยค่ะปู่ มีหยัง
ก็เบิ่งชุดเต็มมัน ชุดเต็มมันก็มีแล้วเนาะ สองตัว สองตัวให้ไป
จ้ะ
หลักเก้า หลักเก้าสอง หลักเก้าสองคู่
สองตัวนี่มีเน้นตัวใดเนี่ยค่ะปู่ ที่ว่าเน้นหนักๆ มื้อนี้
เลขบนเด้ เลขบนเด้
จ้ะ
เลขบนนี่ เลขบนนี่สิเน้น 90
90 เนาะจ้ะ
กับ 60 แล้วก็สองตัวก็ 64 74 สี่หาง เอาสี่หาง
เลขที่ให้มาแล้วก็คือมี 60 บ่มี 90 เด้อจ้ะปู่ สองตัว เขียนลงไปเนาะ
ก็บ่มีแล้ว
90 เนาะค่ะ แล้วก็อีหยังอีกค่ะปู่ สองตัวที่เพิ่มมา
0 60
ฮะ
ได้บ่เอาชุดนี้ก็เอาชุดเน้นไว้ ชุดก่อนก็ได้ ชุดก่อนก็วงกลมไว้ให้อยู่แม่นบ่
จ้ะ เน้นอยู่ เอาชุดที่เพิ่มมามีหยังแหน่ก่อปู่ มี 90 กับหยังก่อจ้ะ
90 กับ 60 หั่นตัว
อ๋อ 60 มันมีอยู่แล้ว
สองหาง จ้ะ 74 กับ 64 เท่านั้นแหละ
74 เนาะค่ะ กับ 64 อีกตัวหนึ่ง
ถ้า 90 มา 74 64 มันสิมา
64 มีมาล่างอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ ล่างมี 64 ไว้อยู่แล้วเนาะจ้ะ เพิ่มเข้ามาคือ 74 เอา 64 เขียนแล้วก็เขียนไปเลย
คือบนกันล่างนะ เขาว่าบนกันล่างเขาว่านะ
จ้ะ บนกันล่างเนาะจ้ะ อันนี้เขียน <laughs> เอามาบนนำเนาะค่ะ เลข 64 ดึงขึ้นบนนำ 74
เลขล่างให้ไปสองคู่จ้าๆ เลยล่ะ บ่อันนี้หรอก
ตัวใด
ไป ปู่ 04 กับ 09 เน้น 04
เอาเหรอ ไปบนไปล่างได้เนาะค่ะ 04 09 ไปบนไปล่าง เน้นที่ 04 บ่จ้ะปู่
แต่เลขวิ่งล่างนั่น 5 กับ 4 แต่เน้น 4 ตัวเดียวเลย
เลขล่างวิ่ง 4 ก็คือเน้น 4 กับ 5 เน้น 4 ตัวเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ ส่วนเลขบนวิ่งรูด 9 กับ 0 เน้น 9 แม่นบ่ เน้น 9 ตัวเดียวแม่นบ่จ้ะ
เออ 9 0 นั่นแหละ สองตัวผู้ใดมัก แต่ปู่มักแต่ 9 ปู่เขาสิมัก 0 ก็บ่ฮู้
ปู่เลขสามตัวเน้นเน้นเน้นเนี่ยคือเลขตัวไหน 990 บ่จ้ะ
สองคู่นั่นแหละ สองคู่ให้ไปหลังนั่นแหละที่ปู่เล่น
อ๋อ เน้นที่ 990 กับ 706 เนาะ
สองคู่นี่แหละปู่เล่น ตัวอันให้ไปก่อนแล้ว ผู้ใดมักก็เล่น อันคุดชุดเต็มมันนั่น
เอา ขอทวนตัวเลขอีกรอบนึงเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของปู่เนาะค่ะ ปู่เสือเนาะ 1 กันยายน 2568 วันจันทร์พรุ่งนี้ บนวิ่งรูด 9 กับ 0 เน้น 9 สามตัว 970 960 370 360 382 392 929 แล้วก็ล่าสุดเน้นๆ คือ 706 กับ 990 เนาะจ้ะ สองตัวมี 70 60 79 92 82 02 04 90 74 64 เนาะค่ะ เพิ่มมาวันนี้ก็มีสองสามชุดเนาะค่ะ มี 90 74 กับ 64 64 มีล่างอยู่แล้วเนาะ ตัวเน้นๆ
เลือกในชุดโค้งสุดท้าย ชุดตัวเน้นโค้งสุดท้าย
จ้ะ เน้นๆ มากที่สุดมื้อนี้ ตัวใดก็ค่ะ ปู่ สองตัว
90 กับอันนี้ยังว่า 74 47
90 กับ 74 แม่นบ่ปู่ มื้อนี้
4 64 นะ สามคู่นั่นแหละ
เอา 90 74 แล้วก็ 64 เนาะจ้ะปู่เนาะ หนักๆ เอา ดอกจันให้ไปเลย ปู่เน้น
เลขสามมีอยู่ มันหลายหาง อย่างบ่ให้มันมี 974 964
974 บอกค่ะปู่ เขียนให้เพิ่นได้เป็นหยัง เอ้า เพิ่นเลือกเอาโลด
มันเพิ่นสิเอาสามตัวให้เพิ่นเอาเก้าไว้ใส่ อัน 47 กับ 74 กับ 64 นะ
974 กับหยัง
เอาเก้าตัวเดียวไปใส่เลย
จ้ะ 974 กับ 964 แม่นบ่ค่ะปู่
มันผู้ใดมักสามตัวก็เอา 974 964 เท่านั้นแหละ
จ้ะ อันนี้ก็แนวทางเน้นๆ วันนี้เนาะปู่เนาะ 90
เพราะว่าของปู่มัน ของปู่เลขหลักร้อยมันได้เลขเก้าตัวเดียวเนาะ
หลักร้อยก็ได้เก้าตัวเดียวบ่ค่ะปู่
เก้ารองสามบ่เห็นมันหายไป หลัก หันตัว
หลักร้อยบ่ได้เขียนลงค่ะ
ต้องเขียนดอกเก้ารองสาม
จ้ะ อ่ะ ไปอย่างนี้เขียนให้เนาะค่ะ หลักร้อยเนาะค่ะ หลักร้อยเก้ารองสาม อันนี้เขียนให้เพิ่มไป
สองตัวเท่านั้น
จ้ะ บัดนี้มาเลขล่างนะคะ เลขล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้น 4 เนาะ แล้วก็สองตัวมี 24 64 05 85 84 เนาะค่ะปู่เนาะ เน้นๆ 64 กับ 85 แม่นบ่จ้ะ ที่ผ่านมา
โค้งสุดท้ายเน้นให้เลย 04 ตัวเดียว
โค้งสุดท้ายเน้นที่ 04 ตัวเดียวบ่จ้ะ ล่างบ่
ตัวเดียวเลยล่าง เน้นไปเลย
เอา
เต็มๆ เลย 04 ตัวเดียวเลย
04 ตัวเดียวนะคะ ดอกจันด้วย วงเล็บไปพร้อม
ตัวเดียวกับกลับนี่ล่ะ ซื้อ 04 กับซื้อ 40 นี่ล่ะ
จ้ะ มื้อนี้ก็ฝันว่าจังใดแน่ค่ะปู่ เว้าให้เอฟซีฟังแหน่จ้ะปู่
ไอ้มอเตอร์ไซค์คันบักใหญ่เลยเขาเอามาให้
ป๊าด มอเตอร์ไซค์คันบักใหญ่
ได้แล้วเงิน
เลขเข้าแล้วว่าซั่นดอก
เอาเลขแค่นี้ก็เข้าอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงด้วยแม่นบ่ค่ะปู่ ฝันเห็นผู้หญิง
บางถือหลายๆ หันก็ฝันแบบนี้เอง ถือหันเลย ซื้อรถก็ฝันจังซี่เอง
ฝันว่าได้มีคนเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ มอเตอร์ไซค์ก็มีล้อสองล้อกลม
ๆ ไปขี่ซ้ำแหม ขี่แข่งเขาซ้ำแหม
ปู่ก็ได้ขับแข่งเขาอีก แข่งมอเตอร์ไซค์แว่นๆ
อันต่างๆ เด้อว่าคนบ่เคยขี่รถได้ ได้รถ
เนาะ บ่เคยซื้อรถก็มีรถ เป็นพระเนาะ
บ่เคยขับรถจักเทื่อ ยังฝันว่าได้ขับรถเนาะ
<laughs> ขับเป็นบ่ล่ะปู่ มอเตอร์ไซค์เรื่องจริง
เป็นอยู่มอเตอร์ไซค์ แต่รถใหญ่บ่เป็นแล้ว
อ๋อ ขออภัยค่ะ
ก็บ่ไหวจักเทื่อ ได้ซื้อมาใหม่ มีแต่โยมขับให้
อ๋อค่ะ ฝันได้ข้าวได้ของเนาะปู่เนาะ
เข้าแล้วแหละ
จ้ะ
เบิ่งละ กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ก็พาไปจะข้าวหนึ่ง เขาเอาเลขลาวต่อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
เลขลาวนั่นที่ได้จับผิดกระดาษ จับผิดหัว
จ้ะ เอา คันซั่นก็ขออนุญาตปิดคลิปไทยก่อนเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่อง โจ พารวย
ยังทั้งช่องเลยหมดเลย
ค่ะปู่
รวยทั้งช่องเลยล่ะ
จ้ะ กราบนมัสการค่ะ
สาธุ ค่ะ เฮงๆ ปังๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอ เพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอด ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปกับแนวทางของปู่เสือเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ